บริษัทเด็กพิเศษเกิดจากการรวมตัวกันของ 33 ครอบครัวเด็กพิเศษในจังหวัดพังงา ด้วยว่าเด็กพิเศษ ไม่สามารถที่จะไปทำงานหรืออยู่หรือใช้ชีวิตในสังคมทั่วไปได้ เราจึงตั้งใจสร้างสังคมที่เป็นมิตร ปลอดภัย และส่งเสริมการเรียนรู้ ภายใต้ชื่อ เอวาติสคอมมูนิตี้
เอวา ลมหายใจ ออทิสติก เด็กพิเศษ เอวาติส ลมหายใจของเด็กพิเศษ
เอเวอร์ติคอมมูนิตี้เราดูแลรักษาเด็กในระบบธรรมชาติบำบัด และสอนให้เด็กรู้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพ่อหลวงร.9
ให้พวกเขา ได้ดำเนินชีวิตอยู่ต่อไปในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่
ทุกการสนับสนุนของท่านสามารถช่วยต่อลมหายใจของเด็กพิเศษได้ค่ะ
ขอบคุณที่ดูแลกันและกัน